อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีบานาน่าช็อกโกแลตราสเบอร์รี่เค้กมาฝากค่ะ วิธีทำบานาน่าช็อกโกแลตเค้กใส่แป้งเค้กตราริบบิ้น ผงโกโก้ ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือป่นเสริมไอโอดีน และน้ำตาลทรายลงในอ่าง คนให้เข้ากัน เติมเนยสดชนิดเค็มตีด้วยความเร็วต่ำจนส่วนผสมเป็นเม็ดทรายร่วน ใส่กล้วยหอมสุกงอม ตีด้วยความเร็วปานกลางจนส่วนผสมข้น เติมไข่ไก่ทีละฟองจนครบ ตามด้วยนมข้นจืด ตีผสมให้เข้ากันแล้วปิดเครื่อง ตักส่วนผสมลงในพิมพ์เกลี่ยหน้าให้เรียบ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 300 องศาฟาเรนไฮต์ 40-45 นาที หรือจนกระทั่งสุก เตรียมไว้ค่ะ วิธีทำท็อปปิ้งราสเบอร์รี่ ใส่น้ำราสเบอร์รี่ นมข้นหวาน นมข้นจืด แป้งข้าวโพด และสีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่ ลงในภาชนะ คนให้เข้ากัน จนส่วนผสมเดือดข้น ปิดไฟ เติมเนยสดชนิดเค็ม คนจนเนยละลาย ราดท็อปปิ้งราสเบอร์รี่ขณะร้อนๆ ลงบนบานาน่าช็อกโกแลตเค้ก ตกแต่งด้วยราสเบอร์รี่สดให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟค่ะ แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ